สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม พฤษภานะครับ มาอัปเดต stock ศศอะไหล่กันนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างก็ ต้นเดือนมาก็ของเข้าสวยๆเลย ก็จะมีตัวนี้เป็นซีรีส์เจ็ด ซีรีส์เจ็ดเป็นยูโรไฟนะ เป็นภายในดำ ติดเครื่อง อี สิบสาม ซี Common Rail ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าภายในดำ ก็ ตัวนี้ก็แต่งโครเมียม เป็นซีรีส์เจ็ดติดเครื่อง อี สิบสาม ซี เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็น เป็นยูโรสี่ครับ เป็นภายในสีฟ้านะ ติดเครื่อง อี สิบสาม ซี Common Rail ตัวนี้ก็หัวสวยเครื่องสวยครับ ภายในฟ้าคันเกียร์ธรรมดา เพิ่งมาไม่ได้ทำความสะอาด ก็แต่งโครเมียมสวยดีครับ
เนี่ยหัวนี้ไม่มีเบลนะ
ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเมกาสิบล้อ เป็น เป็นตัวท็อปนะ เป็นหัวสปริง เป็นสปริงจะ ยกหัวด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ครับ ตัวนี้หายาก ใช้มอเตอร์ยกหัว แล้วก็ติดเครื่อง เจ โอ แปด อี Common Rail ครับ ตัวนี้ สองร้อยแปดสิบ แรง เป็นภายในดำรุ่นใหม่ ยูโรไฟละ ครับ ถัดมาก็จะเป็น Robocop สองสี่ศูนย์ นะ ตัวนี้เป็นหัวสามใบปัด ใส่แทนล็อกกี้ เด็กก้า จัมโบ้นี่ใส่ได้เลยนะ สามใบปัดตัวเนี้ย แต่ถ้าไปใส่แทนอาจจะต้องเขียนแบบใหม่ แต่ว่าจะสวยกว่า เพราะว่า ตรง ข้างเก๋งเนี่ยจะพอดีล้อเลยไม่ต้องไปใส่ปีก ตัวนี้ติดเครื่อง หก เอช เค Common Rail สองร้อยสี่สิบ แรงมา ตัวนี้เป็นออโต้นะ ถ้าลูกค้าจะใส่เกียร์ธรรมดาก็เปลี่ยนไฟวิน แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ คันเกียร์สายก็เป็นเกียร์ธรรมดาได้ละ ครับ ก็หัวตัวนี้ เป็นฟูโซยูโรหกสองเก้า นะ เป็นหัวปลาดุก หกสองเก้า เป็นหัวสิบล้อ ตัวนี้ติดเครื่อง อ่า หก เอ็ม หกสิบ Common Rail สองร้อยสี่สิบ แรง ตอนนี้ลูกค้าก็นิยมไปใส่แทนไอ้หลงนะ ห้าสองเจ็ด นิยมมากเลยตอนนี้ แล้วก็หัวนี้เป็นหัวเมกาสิบล้อหัวกว้างนะ เป็นรุ่นหลังคาสูง เหมือนใส่หมวกเลย ยืนข้างในได้เหมือนกัน แต่งโครเมียมสวยๆเลยตัวนี้ นะครับ ชุดแต่งรอบคันเลย ภายในก็เลี่ยมสวยดี ข้างบนมันจะโป่งโล่งเหมือนเหมือนมีหมวกข้างบนอะแต่ยืนได้ ครับ เวลาขับก็จะไม่อึดอัดโปร่ง นะครับ หัวสวยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น หัว ดูโทหลังคาเตี้ยนะครับ ใส่พวก บี ยู Dyna ดูโท เนี่ยใส่ได้หมดนะ หลังคาเตี้ยตัวนี้ ครับ หัวสี่ล้อ ตัวนี้ก็หลังคาสูงซีรีส์เจ็ดติดเครื่อง อี สิบสาม ซี เดี๋ยวประกอบ ส่วนตัวนี้เป็นโปรเฟีย อ่าโปรเฟียตัวนี้มาใหม่ ครับ เป็นบันไดคานเดี่ยว สิบล้อนะครับโปรเฟียตัวนี้ ตัวนี้อีกหัวหนึ่งจะเป็นเมกาสิบล้อเหมือนกัน เป็นหลังคาสูงเหมือนกัน ครับ หัวสิบล้อแต่ว่าตัวนี้ ติดเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี Common Rail สองร้อยสิบแรงมานะ แล้วก็หัวตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ เป็นภายในดำยูโรไฟ นะครับ หัวแต่งโครเมียมสวยเลย แต่ว่ายังไม่ทำความสะอาดพวก ขากระจกก็โครเมียมนะ กันชนก็โครเมียม ติดเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี มา เป็นกล่องข้างเครื่องรุ่นใหม่ละ กันชนโครเมียม ขากระจกเป็นโครเมียมหมด ถ้าความความสะอาดมานี่ก็สวยเลย แล้วก็ จะมีอยู่ฝั่งนู้นอีกนะจะตามไปดูกัน เดี๋ยวพามาดูตัวนี้ หก ยู แซด ตัวนี้ก็ กำลังรื้อเครื่องส่งลูกค้าไปประเทศลาวนะครับตัวนี้ ลูกค้าลาวนี่ซื้อหลายตัวแล้ว คือไม่ได้มาดูของเองเราส่งเครื่องติดคลิปไปให้แล้วก็ ลูกค้าก็โอนเงินมาเราก็จัดส่งให้ไปที่ชายแดน ส่วนรถดัมตัวนี้ก็ลูกค้ามามัดจำไปละ เพราะตัวนี้เป็นตัวราคาพิเศษ เอ็น พี อาร์ รถดัม เดี๋ยวลูกค้าเตรียมมารับรถวันนี้ เตรียมเช็คอุปกรณ์ให้ลูกค้า ตัวนี้เป็น ซีรีส์เจ็ดสีฟ้าแต่งโครเมียมตัวนี้สวยมากเลย แต่งทั้ง ขอบใต้กระจกด้วยเนี่ย แล้วก็กระจังบนกระจังล่างกันชนอะไรเป็นโครเมียมหมดเลยนะ แล้วก็ขอบประตูเนี่ยเบ้าบันไดฝาครอบเบ้าบันไดโค้งล้อ แต่งโครเมียมหมดเลย ตัวนี้เป็นยูโรสี่ภายในสีฟ้านะ คันเกียร์ทำอันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าสิบสองเกียร์ ขากระจกโครเมียมด้วยนะเนี่ย ครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้า เจ็ด เกียร์เดินหน้านะครับ เครื่องก็สวยดีนะครับ กันชนก็โครเมียม แต่ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาเราก็จัดให้ได้นะ ตัวนี้ของสวย แล้วก็ตัวนี้เป็น จีก้าไฟตั้ง ไฟตั้งก็จะติดเครื่อง หก ยู แซด ฝาโหนกนะครับ รุ่นใหม่ครับ จะมีฝั่งนี้อีก อ่า ตัวนี้เป็นซีรีส์เจ็ดนะครับ ซีรีส์เจ็ด ยูโรสี่นะ ภายในสีฟ้าติดเครื่อง อี สิบสาม ซี มา ตัวนี้ไม่แต่งโครเมียมก็จะถูกหน่อยครับ เป็นเทอร์โบไฟฟ้ารุ่นใหม่ ยูโรสี่ เครื่องแห้งสวยดี นี่ก็มาสภาพเดิมๆ เพิ่งมา ก็สินค้าสสอะไรเราก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เปิดตู้กันแทบทุกอาทิตย์เลย ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส โอ อาร์ เอส โอ อาร์ นะครับ ขอบคุณครับ